สายควบคุมระดับพรีเมียม ใครเจอหน้าต่างก็เบื่อหน่าย อยู่แค่ระดับ SR แต่ความเก่ง ไม่มีคำใดจะอธิบายได้ ซุยปิงเอ๋อ สาย slow ความเร็ว ท้ายตัดความเร็ว เป็นแบบไหน ใช้แหวนอะไร มีทริคในการเล่นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เป็นสาย PVP ตัวยง หรือว่าสาย PVP Beta เพื่อล่า skin หรือว่าล่าถ้วย มักจะเจอไหมครับสำหรับสุยปิงเอ๋อทำไมคนถึงเลือกเล่นทำไมคนถึงเลือกใช้ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยพรีเมียมจริงๆ ความสามารถเรียกได้ว่าเด็ดสุดๆ จนแบบ ใครได้ลองใช้แล้วเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าความสามารถวงแหวนแต่ละวงแหวนที่เขาเลือกใช้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับสุยปิงเอ๋อนะครับ สายที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือสาย slow ความเร็ว ลดความเร็วฝั่งตรงข้าม บวกกับสายตัดความเร็วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะมีเร่ง turn มากแค่ไหนนะ โดนเราตัด turn โดนเรา บั่นทอน turn เข้าไป เรียบร้อยครับ เราจะสามารถ สู้กับสายหัวอู่ได้ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวที่เอามาฆ่าหัวอู่เลยนะ หัวอู่เล่นยากแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องหวังว่าการตัดความเร็วของเราจะตัดถูกตัว ย้ำนะครับ ความสามารถนั้นอ่ะมันเป็นความสามารถที่สุ่มแรนดอมตัดความเร็ว แต่ถ้ามันตัดความเร็วผิดตัว เราก็แย่ ตัดความเร็วถูกตัว เราก็เล่นง่ายครับ มา สำหรับวงแหวนนะครับ เลือกใช้ก็คือ แมงมุม แมงมุม งู งู โดยวงแหวนแรกแมงมุมเนี่ยจะทำความเสียหายให้กับศัตรู และจะสโลฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกลดความเร็วลง วงที่2นะครับ นี่วงนี้คือทีเด็ดเลย มีความสามารถในการตัดความเร็วตัด turn ฝั่งตรงข้าม โดยจะตัดได้ถึง 5-50% 2 ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะตัดตัวไหน อันนี้เราก็ไม่สามารถเลือกได้ ภาวนาขอให้ตัดตัวดีๆ ตัดตัวพวกเร่ง turn อย่างทวินเทล อย่างหลงหลง อย่างหัวอู่ เราจะเล่นง่ายครับ อยู่ๆเราก็มี turn ให้เล่นเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนั้นโดนเรา slow เอาไว้ วงแหวนที่3นะครับ วงแหวนนี้จะเป็นวงแหวนที่เอาไว้ลดความเร็วฝั่งตรงข้าม 10 แต้มเป็นเวลา 2 รอบ โดยประมาณ ซึ่งมันดีนะในการลดความเร็ว เราจะเล่นง่ายเหมือนกัน ไปลดตัวที่เราไม่ต้องการเจอหน้ามันอะทำให้มันแบบหายไปจากหน้าลายการเล่นเลยอะ ลายด้านขวาลายการเล่นไม่มีมันอยู่เลย มันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายครับ วงสุดท้ายนะครับเป็นโล่ ถึงแม้เราจะตัดความเร็วฝั่งศัตรูได้ดีเนี่ย แต่เราอย่าลืมนะครับว่าเราอาจจะโดนฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาได้ โล่นี้มีความสามารถในการ แช่แข็งฝั่งตรงข้ามที่โจมตีใส่ตัวที่ติดโล่อยู่ ซึ่งมีโอกาส 40% ที่จะแช่แข็ง ซึ่งมันดีครับ ถ้าหากศัตรูติดแช่แข็งเนี่ย นั่นแปลว่าเขาจะเสีย turn นั้นไปเลย1 turn ฟรีๆ เราก็จะเล่นได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ status นะครับ จารย์จะเลือกไปที่เลือด เพราะจารย์อยากให้สุยปิงเอ๋อเนี่ยอยู่นานๆ ไม่จำเป็นต้องออกไว ไม่จำเป็นต้องออกเร็วครับ ขอแค่ยืนอยู่ โดยที่ไม่ติด stun ติดมึน เวลาเราเล่น PVP เนี่ย จะสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามจะพยายามโจมตี CC ใส่ตัวนี้ เพื่อทำให้ passive ไม่ทำงาน เมื่อ passive ไม่ทำงานเราจะตัดความเร็วเขาไม่ได้ เราจะโดนอาทิเช่น ยั่วยุ ติดมึน ตัดเกรดไม่เป็นไรนะ โดนตัดเกรดได้นะครับ สองอย่างที่เราระวังเลยก็คือการโดนยั่วยุ ติดมึน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการโดนสับสนนั่นเอง จะทำให้เราไม่สามารถใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ อันนี้คือหน้าตาของทีมที่จารย์เลือกใช้มานะครับ ก็จะเป็นหลงหลง ทวินเทล เอ้าซือขา มังกรสายฟ้า แล้วก็เป็นมังกรเออหลงของเรา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าจารย์เป็นทีมไวใช่ไหม มันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับการเอามาตัดเกรดหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะครับ โดยทีมนี้เนี่ยเหตุผลที่ส่วนใหญ่แล้วจารย์เลือกใช้หัวอู่เพราะว่าอยาก buff damage ให้สูงสุด แต่ว่าเวลาเราเจอทีมถึก ทีมอึด ทีมยั่วยุ ทีมที่มาปั่นป่วนเราเนี่ยหัวอู่จะเล่นยาก อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามมีนกน้ำแข็ง อันนี้ยากมากครับ มันจะตัดความเร็วเรา มันจะปั่นป่วนเราอะหัวอู่ buff ได้ไม่เต็มที่ เร่งความเร็วได้ไม่เต็มสูบเหมือนกัน สายนี้จะเป็นสายที่เรียกว่าสาย balance นะครับทำให้เราเล่นง่าย เดี๋ยวลองใช้ดูใน ด่าน PVP เลยดีกว่า อ่ะ เรามาเจออะไรเบาๆเพื่อดู trick การเล่นบ้างดีกว่านะครับ เจอนันหาเดี๋ยวเราไม่ได้ยืนนะ อ่ะวิธีการเล่นนกน้ำแข็งเนี่ย นอกจากเราต้องพึ่งดวงแล้ว การใช้ทักษะ 1 กับ 4 จะต้องดูระหว่างดูเขาเรียกว่าดูจังหวะการเล่นด้วยนะครับ อย่างเช่นทีมเราเนี่ย เอาโล่มาเป็นทวินเทล เอา โล่มาเป็นหลงหลงอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเราต้องระวังการเล่นครับ ฝั่งตรงข้ามไงก็สวนเราแน่นอนนะครับ อย่างนี้ ใส่โล่ครับ ทีมเราโดนบางขนาดนี้ อ่ะ เมื่อเราใส่โล่ไปแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องใส่โล่ซ้ำก็ได้นะครับ เรา slow ฝั่งตรงข้ามก่อนก็ได้ นี่ครับ slow ครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ แสบใช่ย่อยอะเนี่ย โอ้โอ มา เดี๋ยวเรามาสังเกตลำดับต่อไปนะครับ ก็คือลายการเล่นนั่นเอง เวลานกน้ำแข็งตัด turn เนี่ย เราสังเกตได้ยังไงว่ามันสามารถตัดความเร็ว และลด turn ฝั่งตรงข้ามได้ โอ้เรามาเจอทีมถึกครับ เขามีแค่5ตัว ไม่เป็นไร เขาจะได้ยืนกับเราได้นานๆนะ ด้านขวานะครับ อ่ะ จาน slow นะ อันนี้จะเล่นแบบ slow นะครับ อ่ะ อันนี้เราก็เร่ง turn เป็น turn ของเราเนี่ย เขาจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ตัดความเร็วนะ อันนี้จารย์ขอลด damage ครับ
这就被冻住了。
slow ไปครับเห็นไหมฝั่งตรงข้ามโดนลดความเร็วทุกตัวเลยครับ
把你变成焦炭！
อันนี้ก็ไวไป อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไวไปหน่อยนะครับงั้นเราไม่เลือกโจมตีแล้วกัน
七宝真言，
อ่ะ
必胜！
ถึงเธอฝั่งตรงข้ามเราถึงจะสังเกตได้ดีนะ
雨燕正在翱翔。烈焰沸腾。
เขากันตายนะครับแล้วก็ลดความเร็วฝั่งตรงข้ามลง ตีธรรมดาครับนี่ตีปกติก็ลดความเร็วนะครับมันจะเพิ่ม stack ให้ อันนี้ก็ตีธรรมดาไป อ่ะถึง turn ฝั่งตรงข้ามครับ ถ้าเป็นคนเนี่ยเขายัดนกน้ำแข็งเราแล้วเห็นไหม สังเกตด้านขวาครับ turn เรากลับมาแล้วเห็นไหม turn เรากลับมาแล้วครับตัดความเร็วได้ถูกต้องเมื่อกี้เนี่ยถึง turn ฝั่งตรงข้ามทั้งนั้นเลยนะแต่อยู่ๆทำไมเอ้า ทำไมกลับมาเป็น turn ฝั่งเราอ่ะ เพราะว่านกน้ำแข็งเนี่ยตัดถูกตัวพอดีเลยอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า มีบุญเลยนะครับถ้านกน้ำแข็งตัดถูกตัว รอบนี้เราขึ้นเป็นโล่ครับ ต้องดูดีๆนะเอ้ยโล่ Twin Tail ใกล้หมดหรือยังเราต้องขึ้นโล่แทนนะครับซึ่งเป็นการเล่นแบบมี2โล่เนี่ยเราเล่นง่าย มันจะได้กัน damage ให้เราได้ แต่ว่าถ้าเจอปู่พิษเนี่ยมันจะตัดโล่เราตลอดอยู่แล้วนะตัด buff ตัดอะไรต่างๆนี่เห็นไหมครับ ตัดความเร็วเอ้า Twin Tail เอ้า turn Twin Tail แล้วเหรอ Twin Tail กลับมาได้เล่นแล้วครับ นี่ครับอ่ะถึง turn หลังห้าวครับ ปุ๊บ ตีเรา อ่ะตัดความเร็วครับนี่ด้วยโล่น้ำแข็งเขาตีเรามีโอกาสที่จะโดนแช่แข็งเขาจะเสีย turn นั้นไปฟรีๆเลยนอกเสียจากเขาจะมีเอ้าซือขาเอาไว้ล้างแนะนำว่าลง PVP Beta แบนเอ้าซือขานะครับเวลาจะเล่นทีมสาย CC ฝั่งตรงข้ามจะไม่มีตัวในการเอามาล้าง debuff ต่างๆเราจะเล่นง่ายครับ
对付你
แล้วก็นี่ครับ
不需要技巧。
slow motion เลย เราก็เล่นแบบ ปกติชนเรานะครับนี่ เล่นแบบแกล้งฝั่งตรงข้ามอ่ะ slow ต่อครับ อ่ะถึง turn ฝั่งตรงข้ามครับเขาก็ให้เกียรติปุ๊บ นี่ครับตัดความเร็ว1ตัว โอ้โหจะได้เล่นไหมน่ะ โดนตัดความเร็วแบบนี้เคยเจอแล้วนะครับตัดความเร็วจนเราไม่ได้เล่นน่ะ นกน้ำแข็งนี่ปั่นป่วนมากครับ นี่ครับตีธรรมดาไป อย่าแรงนะ อุ้ยแรงด้วย ปุ๊บ ไปครับ เขาก็ทักษะมา ตูม อ้าว ติดมือครับนี่ ถ้าหากว่าติดมือเนี่ย การตัดความเร็วต่างๆ จะใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก passive
正在翱翔。
โดนเขาเรียกว่าโดนปิดอยู่ ระหว่างที่เราติดมึน หรือว่าติดสถานะใบ้ หรือว่าสถานะขับสับสนของหุ่นเลน่าพวกนี้ เราจะไม่สามารถใช้ความสามารถ passive ได้ ล้างครับ นี่ครับ เอาซื้อขาข้อดีครับ เอาซื้อขามาเพื่อล้างครับ สเต็ปการเล่นก็จะประมาณนี้เลย เวลาเราเล่นนะครับ หวังอย่างเดียวเลยนะ อันนี้เรามาเล่นแบบฟูลๆนะ หวังอย่างเดียวว่าตัดความเร็วถูกตัวเถอะนะ ขอร้อง เขาเริ่มก่อนครับ แรงมาก
抗拒火环。
เขาดูดเธอแล้วครับ ตัดความเร็ว เฮ้ย ถ้าตัด Twin Tail ดีนะ ไม่ตัดครับ ตัดไม่ถูกตัวครับ เห็นไหม อันนี้แหละคือข้อเสียครับ ถ้าตัดไม่ถูกตัวเราจะเล่นยาก
烈焰沸腾。
ติดมึนครับ ไม่เป็นไร แต่นี่คือตัดแล้วนะ ถ้าไม่ตัดเราไม่ได้เล่นหรอกครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเร่ง turn ตลอด
雨燕正在翱翔。
อุ้ย ไม่ทัน เฮ้ยกดผิด
七宝真言，必胜。
ตายหมด
对付你不需要技巧，把你变成
เออหลงมาโชว์งานซะงั้น เออหลงโชว์ไหลนะลูก
对付你，
โชว์ไหลนะลูก
变成
นี่เรามาโชว์เออหลงกันเนี่ย <laughs> เราลองสู้กับเขากันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ดูว่ารอบนี้จะตัดความเร็วตรงไหม หวังเลยครับ
化为灰烬。
เขาดูดทนแล้วครับ ตัดความเร็วเสียเย่ ตัดความเร็วอ้วน ตัดความเร็วหัวอู่ อุ้ย เสียเย่ได้ออกครับ นี่แปลว่าเขาตัดความเร็วไม่ตรงกับตัวที่เราต้องการนะ เห็นไหม เราก็ตายไปครับ แต่อย่างน้อยมันก็ตัดช่วยนะ ภาวนาจริงๆครับเวลาเล่น ขอเถอะนะ ขอให้ตัดถูกตัวครับ แต่ตัดตัวไหนก็ดีหมด ถ้าทีมถึก เพราะเราไม่ตายอยู่แล้วไง ทีมถึกเราไม่ตายไว ตัดตัวไหนเราก็มีประโยชน์หมดครับ รอบนี้ขึ้นโล่ครับ
这么轻易就被冻住了。
ดาเมจเราเหลือตัวเดียว
七宝真言，必胜！七宝真言，
เขาก็เร่งครับ ตัดความเร็วครับ สวย ตัดอีก เฮ้ย แช่แข็งสวยมากครับ อ้วนวางไฟครับ อันนี้แรงครับ อันนี้
流转吧，
เอาละครับ เออหลง
光华。
ให้เสียเย่มา อ้าว เสียเย่แช่แข็งครับ สวยเลยอย่างนี้ แต่ว่าไม่สวยตรงที่เรากำลังจะตายนะครับ เนื่องจาก เดี๋ยวนะตัดใครดีหัวอู่ก่อนอะ ตีเห็นไหมครับ ความเร็วลดลง แล้วก็ รีบปิดครับโอ้โห เราปิดยากอยู่แล้วอะตัว damage เราไม่มีนะครับ นี่เห็นไหม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆที่วันนี้นำมาแบ่งปันให้กับน้องๆทุกคนนะในการเลือกใช้ตัวให้ถูกสถานการณ์ให้ถูก รูปแบบของการเล่น line up ทีมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันนี้จารย์จัดทีมแบบ line up ที่มีอยู่แล้วในการลงเล่นพวกวงแหวนวิญญาณ ถามว่า PVP ดีไหมมันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าไปเล่นถูกตัวอย่างทีม comp แบบเต็มๆ ปู่กระดูกปู่พิษ หรือจะเป็นมู่ไปเนี่ย โอ้โห นกน้ำแข็งนี่ OP แน่นอนครับ เจอมาน่ารำคาญมาก ตัดความเร็วอยู่นั่นแหละ ขัดจังหวะอยู่นั่นแหละ พอตีปุ๊บ เอ้า เราแข็งอีก เสีย turn ไปฟรีๆ ยิ่งเจอคนที่เขาเล่นเป็น อย่างที่บอกครับ แบนเอ้าซือขา หมดแล้วครับ ไม่มีตัวมาล้างให้ เรียบร้อยครับ ถ้ายังไงเนี่ยเจอตัวเนี้ย เอาสายยั่วยุไปทำให้มันโดนยั่วยุเข้าไว้ เราก็จะเล่นง่าย หวังว่าความรู้ในวันนี้เนี่ยของคลิปนี้จะเป็นการช่วยในการตัดสินใจเลือกทีมในการสู้ PVP ในการลง meta เพื่อล่า skin น้องน้ำแข็งสุดสวยมานะครับ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน อยากรู้ข้อมูลไหนแบบลึกๆ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาว่าอยากรู้ตัวไหนอยากให้ทำทีมประมาณไหนเดี๋ยวจารย์เอาคอมเมนต์นั้นมาปรับมาลองทำคลิปให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย